สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โทรศัพท์ก็ได้ <laughs> ออกมานั่งคุยโทรศัพท์อยู่คนเดียวก็ได้ ขอบคุณค่ะคุณยายตังอ่อน อันอยู่บ้านหนาวบ่เนาะเพิ่นจะนอน เพิ่นจะเลิกงานมาแล้วเพิ่นก็จะได้เวลานอนกลางคืนเพิ่นพอดีเนาะคุณยายก็บ่ใครฮู้จักอันต่างประเทศเวลาต่างกาสุทัศน์สีทอง คุณยายออกมานั่งสวัสดีครับ ทักทายครับ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คุณยายก็ออกมานั่งยืนยันตัวตนเนาะนี่คุณยายก็ออกมานั่งคุยกับเพื่อนคือเก่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ 2-3 มื้อวันนี้คุณยายยากอยู่เนาะบ่เนาะจ้ะคุณประยงเนาะ ทักทายกันก่อน ถึงว่าจะบ่ได้อันนี้ก็ ทักทายกันได้ถึง2 ทุ่มอีกตั้งเสร็จ แล้วก็ไล่ลงจากไล่แล้วก็บ่ได้ว่าจะนอนพักผ่อนอีกเลยเนาะ ก็ต้องไปให้กำลังใจเพื่อนๆจากคุณยายอยู่ราชบุรีหนาวบ่ อันคุณอันสุทัศน์ก็บ่รู้ยังเพิ่นอยู่ก่อนหน้านั้นเนาะแล้วก็คุณทิพย์ก็อยู่เยอรมันเนาะ อยู่อเมริกาคุณนั่น ทำงานไปดูไลฟ์ไปด้วยจ้าขอบคุณค่ะเฮ็ดไปทำบุญแล้วก็ เดี๋ยวคุณยายก็จะได้เก็บบ้านเนาะกวาดบ้านถูบ้านปีใหม่ เพื่อนๆก็แต่ว่าอย่าออกไปนั่งเว้านอกบ้านเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าเฮาบ้า <laughs> คุณยายกัน อากาศคงจะหนาวๆคือบ้านเฮานี่ละมั้งเนาะ เพราะว่า ต่างประเทศคุณยายก็เห็นแต่เพิ่นไทยอันหิมะลงเนาะคุณยายก็บอกช่วงนี้เพื่อนๆคนใดที่เพิ่นไล่เก็บหน้าที่ก็อย่าฟ้าวน้อยเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะยากกันทุกคนจ้ะยากกันทุกคนเฮาก็ไปให้กำลังใจเพิ่นในคลิปเนาะเพื่อนๆคุณยายก็คิดฮอดคิดฮอดเพื่อนๆก็เลยออกมายืนยันตัวตน <laughs> เรา ส่งตั้งแต่คุณยายบ่ทันได้ผ่านเนาะบ่ทันได้ผ่าน stream จนว่าคุณยายผ่าน คุณยายก็จะยายว่าเป็นอีหยังที่ว่าอดนอนอยู่ <laughs> อดนอนอยู่ ขนาดคุณยายออกจากบ้านขอได้จ้าตามสบายค่ะจ้า อ๋อขอบคุณค่ะ พระอาจารย์ชูวิทย์บุญเจริญส่งตั้งแต่คุณยายบ่ทันได้ผ่านเนาะบ่ทันได้ผ่าน stream จนว่าคุณยายผ่าน คุณยายก็จะเพื่อนๆคุณยายก็ขอบคุณเนาะเพราะว่าขี่รถผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็จะผ่านบ่พร้อมกันเนาะ อ๋อ <laughs> คุณยายก็ได้ คุณยายไปตลาดเมื่อเช้านี้คุณยายก็ซื้อกับข้าวมาแหละจ้ะก็ว่าจะเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าเฮ็ดบ่ท่าคุณยายทิวนิวจ้า คุณหอมอ่อน สวัสดีค่ะ <laughs> คุณยายคุยเล่นกับคุณไปยุ่น คุณยายเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะคุณยายก็อยากให้ผ่านอยากให้ผ่านทุกคน แล้วก็มาเฮ็ดคลิปจ้ะคุณยายอยู่ราชบุรีหนาวบ่ อันคุณนั่นสุทัศน์กับบ่รู้ยังเพิ่นอยู่ คุณประโยคนี่เพิ่นอยู่เยอรมันเนาะอยู่เยอรมันคุณยายขอบคุณเด้อ คุณหอมอ่อนเป็นอีหยังที่แบบ เมียเนาะนั่งอยู่เทิงรถติดคุณยายก็เลยมักไปหลังเทศกาล <laughs> กัน เลยอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านถ้าไปทำบุญก็ไปแถววัดไร่ขิงนี่แหละเพื่อนๆไปไหว้พระวัดไร่ขิง คุณยายก็จะได้ไป ให้กำลังใจ ในคลิปเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าตาเฮาได้ คุณยายทุกนิ้วการที่แรกก็ว่าจาร ปีใหม่แล้วเนาะปีใหม่แล้วก็จะออกมาทางเดียว <laughs> เปลี่ยนทาก่อน <laughs> เปลี่ยนทาก่อน <laughs> มื้อนี้ก็มีกล้วยแล้วก็9 โมงแล้วก็4 ทุ่ม เป็นอีหยังที่แบบสองคืนสุดท้ายคุณยายเป็นอีหยังที่แบบเมีย ใจอยู่ดอกเนาะทานังกลัวจะผ่าน อันถ้าจะบ่ออกมาก่อนปีใหม่นี่ก็คิดฮอดก็จะพอผ่านไป อันคอมเมนต์บอกคุณยายได้เด้อจ้ะ คอมเมนต์บอกคุณยายทิวนิ้วได้เนาะ คุณยายขอบคุณเด้อเพราะว่า รถหลาย <laughs> รถหลายคุณยายบ่ใครอันมักไปเวลาเทศกาลแฟนกับจับมือคือเก่าเลยจ้ะเพราะว่าถึงเฮาผ่านไปแล้วเฮาก็จับไม้จับมือเพื่อนๆคือเก่า อันเพราะว่าเพื่อนๆที่เพิ่นไล่เฮากลับไปให้มาเที่ยวเมืองไทยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่ต่างประเทศคุณเนาะ <laughs> มาที่เพราะว่า รถหลาย <laughs> รถหลายคุณยายบ่ใครอันมักไปเวลาเทศกาลแฟนกัน คุณยายการออกมาไล่เนาะจ้ะออกมาไล่ยืนยันตัวตน คุณยายขอบคุณหลายๆเนาะที่ออกมาให้กับหมู่ <laughs> พอแต่หมู่ไล่ไปถึงเวลาคอมเมนต์ก็หยุดคอมเมนต์ไว้ หยุดคอมเมนต์หมู่ว่าให้อันบอกคุณยายในเด้อคุณยายก็จะไปให้กำลังใจในคลิปเนาะเพื่อนๆคุณยายก็ไปให้กำลังใจในคลิปคุณยายก็ขอบคุณเนาะเพื่อนๆแวะ ถ้าเอาออกมาไว้ข้างนอกนั่นสิโดนลมมันสิผิวมันก็จะแข็งกระด้างเนาะ ถ้าหนาห่อนนี่ก็จะบินได้ตั้งข้างสิคุณยายก็จะศึกษาเอาอยู่คนเดียวว่าตั้งแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะ เวลาอันนั้นอันนี้มีปัญหาอีหยังให้โชคดีเนาะเที่ยวให้สนุกสนุกเด้อคุณประยง อันปีใหม่ก็ให้โชคดีคิดอันใดก็ให้ได้อันนั้นเนาะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เพื่อนๆจัดกระเป๋าเนาะจัดกระเป๋ากลับบ้าน คุณยายบ่มักไปเทศกาลรถติด คุณเป็นหอดเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็มาแวะทักทายได้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดงานวันสุดท้ายเนาะเพื่อนๆ วันสุดท้าย มาเที่ยวเมืองไทยค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ต่างประเทศพุ้นเนาะ <laughs> มาเที่ยวก็ออกมาทักทายคุณยายได้เนาะ อันคุณยายก็ยาก ยากสองมื้อสามมื้อเนาะ ที่เตรียมของ บอกไปอีกบ้านหนึ่ง คุณยายก็บอกไปโลด เพราะว่าคุณยายก็ออกมาไลฟ์เพื่อที่ว่าให้พี่ AI เพิ่นเห็นเนาะ สบายเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดมาเนาะเพื่อนๆ เฮ็ดมากว่าจะผ่าน เป็นอีหยังที่แบบเมื่อยอยู่ <laughs> เมื่อย อันใกล้ๆเที่ยงเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ตามให้กำลังใจเพื่อนอีก ทีนี้พอแต่อันผ่านแล้วคุณยายก็จะตื่น 6 โมง 6 โมงเช้า เพื่อนๆคือเก่าเลยจ้ะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ต้องมาให้กำลังใจในคลิปคุณยาย <laughs> ต่างคนเป็นอีหยังที่ต่างคนก็เข้ามาให้กำลังใจคุณยาย <laughs> เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจคุณยาย คุณยายก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ปั่นผ้าเนาะ ปั่นผ้าเฮ็ดงานบ้าน คุณยายทิวนิวกับตุกปีใหม่เนาะจ้ะ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังที่คิดเนาะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆปังๆ ไปเนาะนะ คุณยายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อที่เข้ามาทักทาย เรียกอะไรก็ได้ บ้านเฮา เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็จะมาพักผ่อนกันเนาะเพื่อนๆ เป็นช่วงอันวันหยุดยาวเนาะ วันหยุดยาว ได้แล้วเพิ่นก็จะขอโตนอน เพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นกลางคืน คุณยายเขียนไว้ก่อน คุณนั่นประยงก็อยู่เยอรมัน พนักงานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้คุณยายเฮ็ดกับข้าวบ่ทัน <laughs> ได้กล้วยหอม มีก็ออกมาทักทายคุณยายได้เนาะ อันคุณยายก็ยาก ยากสองมื้อสามมื้อเนาะ ที่เตรียมของเที่ยวมา 4 เดือนครึ่งมั้ง เพิ่นก็จะมาทักทายคุณยาย <laughs> มาทักทาย ตอนนั้น อันมาทัก <laughs> คุณยายทิวนิวก็ที่แรกว่าจะบ่ไลฟ์ดอกมื้อนี้ ว่าจะไลฟ์หลังปีนี้ คุณยายก็ออกมานั่งคุยกับเพื่อนคือเก่าเนาะจ้ะ เพื่อนๆ สองสามมื้อวันนี้คุณยายยากอยู่เนาะ วันปีใหม่เนาะจ้ะ กะมาส่งกำลังใจจ้า จ้า ขอบคุณคุณยายเนาะจ้ะ คุณยายส่งกำลังใจให้คุณยายทิวนิวตลอด ถ้าบ่เล่นคลิปเรียวนี่เฮ็ดงานบ้านเสร็จแล้วก็อยู่บ้านเหงาคือกันคุณยาย ตั้งแต่มีคลิปเรียวนี่คุณยายก็นอนเนาะ ก่อนมันจะเข้านอน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณทิพย์ มาให้กำลังใจ เพิ่นให้กำลังใจคุณยายแต่สุขปีใหม่นะจ๊ะ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังที่คิดเนาะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆปังๆเนาะ คุณยายเฮ็ดกับข้าวบ่ทันมื้อนี้ เหมือนมื้อนี้เด็กนักเรียนเพิ่นอันนี้เนาะ สวัสดีค่ะ หอมอ่อนว่าซั่น คุณประยงก็ทักทายคุณตั้งใจเนาะ เพิ่นชื่อประยง คุณยายก็ไปเอิ้นเพิ่นประยุนอยู่หั่นน่ะ ขอโทษเด้อ คุณยายอ่านผิด <laughs> นั่งหัวเราะคุณยายปีเก่าเนาะ เพื่อนๆ ต้อนรับปีใหม่ มาทักทายกัน คุณยายก็ดีใจ ดีใจเด้ เพราะว่าเนาะ เป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ ให้กำลังใจกันได้ คุณยายก็จะได้ไปทักทายอยู่เยอรมันตอนนี้ เพราะว่าซื้อตื่นสาย ซื้อกาแฟบ่ทัน <laughs>